ลาแล้วเมืองไทย นางเอกดังบินเรียนต่อปอโทที่ USA เป็นนักแสดงหญิงชาวไทยสังกัดช่อง เจ็ด เอช ดี โดยได้รับการเซ็นสัญญาหลังจากชนะเลิศการประกวด Young Model Contest สองพันสิบห้า สำหรับเหม่เหม ธัญญวีร์ ชุนหสวัสดิกูล โดยล่าสุดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เหม่เหมได้เตรียมตัวเดินทางไปเรียนต่อปริญญาโท คณะวิทยาศาสตร์สาขาการจัดการในการเป็นผู้นำผู้ประกอบการ Babson College โดยที่สนามบินสุวรรณภูมิเมื่อวานที่ผ่านมานั้น มีเพื่อนๆและครอบครัวรวมไปถึงผู้จัดการส่วนตัวเดินทางไปส่งอย่างอบอุ่นเลยค่ะ โดยเธอนั้นจะใช้เวลาเรียนเป็นเวลาหนึ่งปีเต็มๆค่ะ สำหรับเหม่เหมได้รับการเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงสังกัดช่อง เจ็ด เอช ดี เป็นต้นมา โดยเขาได้มีผลงานละครกับทางช่อง เจ็ด เอช ดี แล้ว สาม เรื่องได้แก่ บาปบริสุทธิ์ไลฟ์ รักหวานบ้านวุ่น และเด็กเสเพล และยังมีผลงานภาพยนตร์โฆษณาและมิวสิกวิดีโอเพลงของศิลปินต่างๆ